ก็สวัสดีกันด้วยนะคะอยู่ผม take over tv V2 และอยู่กับข้าว เขาชื่อว่าหมาคุงไง
อาฮีฮูฮีฮูกลัวจังเลยครับอาฮีฮูฮีฮู โอ้ชิ
อันนี้ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ยฮะ กาก เออโดนจนได้ วินาทีแห่งความว่างเปล่าเข้าไปซัดเลยเอ้า
ตัวรับสตริน
งั้นก็กันให้ได้ตลอดแล้วกันนะเราอ่ะไปเลยหลบได้อยู่แล้วไง ได้สักทีนะเราอ่ะ
โดนต่อคอมโบแล้ว ไง
เฮ้ย
โอ้
ไม่เข้าไปสิก็เข้าไปแบบนี้เลยแล้วกันโดนไหมอ้าวไอ้สัส สวย
โอเว คอมโบละโดนต่อคอมโบละ
อย่าพลาดนะเราอ่ะอย่าพลาดนะเราอ่ะ
อุ้ย ชิป
กูจับทางให้ดีๆถ้าจับทางได้ที่ก็มันก็ได้เปรียบแต่กูจับทางไม่ได้ไงตอนเนี้ยคือจับทางไม่ได้แต่ตอนนี้กูจับทางได้แล้วว่าอยู่ตรงนี้
โอ้ no เจ๊ก
ไปเลย
เดบิด
เ
เอ๊ะเอ๊ะ ส้นตีน อยู่แน่นอนเลย
ฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่โดนโอ้โห
ไปเลยละกัน
โอ้ย อุ้ยอุ้ยตีไม่โดน เวรกรรม ตายเนี่ย
ได้ไง What? เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
หายตัว
ว่า
หายตัว
เฮ้ย เอาเลือดมานี่เอาเลือดมาเร็ว
เฮ้ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ถ้าควบคุมได้มันก็ได้อยู่แล้วแต่กูคุมไม่ได้
โอ้ shit
เอาเลือดขึ้นมานี่จะโดน C หรือ X ดี ไอ้
อ้าว
โดนหลอกล่อไปเลยละกัน
บล็อกได้เฉย แล้วก็
1 2 3
โดนเรา
เอ้ย
โอ้
หลบได้ไง
นี่ อุ้ยเสียเปรียบมากคนเน็ตช้า
ไปเลยหลบไม่ได้นะหลบได้ไง
โอ้ shit
แตกเอาโจมตีได้ก็ไม่ต่างกันอะไรวะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หลบได้ยังไงหลบได้คุณน่าเป็นเอาใต้สติ้งได้ไงว่าเราอ่ะ เอาเลือดขึ้นมานี่
เล่าเวลา
เอ้ย เอ้ยแตก
อ้าว รอดเฉย
เอ้ย โอ้
อ้าวรอดเฉย
โดนได้ซ้ำได้อยู่หลายรอบเลยนะ เอาเลือดขึ้นมานี่
อย่าบอกนะคอมโบนี่ข้าดูคลิปเจ้าแล้ว
3 2
What the fuck?
คอยอยู่ข้างล่างครับบล็อกมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะ เอาไปแล้วกันว่า R I แล้วก็ X ไป แตกไม่แตก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม
ไปเข้ามา
คนเขา
าก
ลงแบบเน็ตช้าด้วยเปล่า โอ้พระเจ้าเน็ตอีกแล้ว โอ้โหเน็ตจะมาช้า ไอ้เด็กกู ตายแน่ตายแน่
เอ้ ยหลบไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ยไม่โดน
ถ้าคุมนั้นนี้ได้ก็จบ
โอ้พระเจ้า
เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะฮะและอย่ากูไม่ได้เล่นนานแต่กูก็จะชนะได้อะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors.